มาเด้อพี่น้องกินขคค้าวปุ้นคือเกาบอกหนาวอุ้ยาออกนี่กินไข่

โรยนันเจีานายา้อบอวาะไอันนี้คือ่ะคูอ่ะฝีนันนี่ะออกเสียนว่อันนี้นั่นน่ะี่ยออกเสียนว่าอันนี้ฝีนันน

เราก็เผื่อน่ะเรานั่งเรานั่งบาย Vuổi rồi về họp kia mưa. Vươn lên một vài lần nữa về họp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  nó họp cái này nó